ทองคำแท่งไปแล้วก็ไปขายนะครับ ซึ่งเราก็สันนิษฐานอยู่แล้วว่าน่าจะ มีเจ้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถจับกุมตัวได้แล้ว โดยทั้งสามคนเนี่ยได้มามอบตัวนะครับเพราะตัวปรากฏตามภาพทางสื่อมวลชนนะครับ นอกจากนี้ส่วนอีกสามคนเราก็ได้ออกหมายจับนะครับ เรียบร้อยก็ยืนยันนะว่าจะพยายามจับกุมตัวให้ได้ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวให้ทางท่านผู้การสี่นะครับแถลงแล้วมีเจ้าที่ตำรวจสองคนนะครับ
ถัดมาคือนายอำพลหรือเปียกดิลกพงธนานะครับ ซึ่งทั้งสามคนคือ สุริโยอำพลแล้วก็ดาบวีรสิทธิ์เนี่ยได้เข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วก็ช่วงดึกของเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือนายดาบไพบูลย์ยืนยัน นะฮะนายคมสันหรือหนึ่งอาจลานแล้วก็นางสาวออฟเนี่ยซึ่งเป็นทอมนะครับไม่ทราบนามสกุลเนี่ยซึ่งซึ่งเรากำลังพิสูจน์ทราบตัวบุคคลอยู่ ทั้งสามคนก็ได้อยู่ระหว่างขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับนะครับ ซึ่งคิดว่าได้หมายจับในเร็วๆนี้ครับ
มีทองคำที่ได้มาที่ เจ้าทุกข์ให้มา
เพื่อนคุณทำแบบนี้บ่อยไหม
ไม่ทราบครับไม่
ไม่ว่าเราจับยาจับยาได้เยอะ
เป็นน้อย ยาย
ยาไอซ์อะไร
เมจี
จับได้ที่ไหนครับเขาเสพกันอยู่ไหมเขาทำอะไร
ในตัวเขาเขาลงเอามาส่งให้
ในในตัวใคร
ตัว เจ้าทุกข์
แล้วคุณมีการบันทึกภาพไว้ไหมว่าเขาส่งให้คุณให้คุณไปเสพแล้ว
มีครับผมเห็นด้วยตาเลย
หรือตามมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าภาพ
แล้วอีกสองคน เป็นอะไรกันรู้จักมานานยัง
อันนี้เป็นญาติผม